ดูเขาไม่ได้
ใช่ เฮ้ย เอาไปเลย เปิดการเปิดการ เฮ้ย เล่นหัวไปเลย ตัวหน่อยหรอก
เล่นไม่เล่นไม่ถึงเลย สูงกว่า ห้ามครับ อืม
พี่มินหัวพี่มินหัวไปเลยพี่มินหัวไปเลย หัวไปเลยโอ้ยอย่ากอดคอตีเขาดิ อย่ากอดคอตีเขาดิ
เฮ้ยแย่นะ แย่
เฮ้ยเฮ้ย เตะกอง กำลังมั่นอยู่
เอ้ย
อัดหัวไปเลย
เอ้ย สูงเล่นหัว
อืม
แย่ไปเลยแย่น่ะแย่ไปเลย
ยกขาขึ้นเลย
เออเตะไม่ถึงหรอ
พุ่งใส่เลย
เอง
เฮ้ย
เฮ้ย แย่เลย
พุ่งเลย มิ้นเล่นเลยเฮ้ย เอาเลยหัว เมื่อกี้แม่อุ้ย
เปิดการให้เขาเตะ